ครับผมก็กราบสวัสดี FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำช่วงเช้าๆ นะครับ ของวันที่ 10 มีนา 2567 นะครับผม เฮาสิมาเปิดแบ่งวัวแม่ลูกนะครับ มื้อนี้สิได้ชุดนวลมาเปิดแบ่งให้พ่อพี่น้องนะครับผม ชุดนวล ชุดแม่นวลนะครับ เป็นแม่ลูกผู้หนึ่งโคม แล้วก็แม่ลูกเมียอีกสองโคมนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับผม ว่าประมาณลูกสองลูกสามนะครับ รุ่นมัดจำมานะครับผม รุ่นมัดจำมา ส่วนสูงแม่ 130 นะครับ อ่างใหญ่ดีนะครับผม ลูกชายเป็นลูกของวากิวนะครับผม เป็นไทยวากิวนะครับ ลูกชายประมาณเดือนกว่าๆ ที่เข้า 2 เดือนครับ แข็งแรงดี เนื้อหนังดีแฮงนะครับผม นี่ครับผม เบิ่งครับ ลูกชายเป็นไทยวากิวนะครับ แม่เป็นไทยนะครับ พ่อได้วากิวนะครับ ออกมาเป็นไทยวากิว งัวมาลูกสองลูกสามบ่เกินนี่นะครับผม โคมนี่ 18,000 นะครับ แม่ลูกผู้ 18,000 นี่ครับ งามๆ นะครับ แล้วก็โคมที่สองเป็นแม่ลูกเมียครับผม แม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับ แม่นวลเนี่ยครับผม เห็นหน้ากันทุกมื้อนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกัน ก็เป็นอาชีพนะครับ ก็ลงขาย มีหน้าที่ลงขายก็ลงขายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อไปเข้าตาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม งัวลูกแรกส่วนสูงแม่ 140 นะครับ นี่ลูกสาวเนื้อหนังดี นวลอ่องตองครับนี่ เบิ่งครับ โตดีทั้งแม่ทั้งลูกครับผม โตดี งัวลูกแรกจ่ายลูกได้ระดับนี้ก็โอเคเลยนะครับผม เอาไปเป็นแม่พันธุ์คอกได้นะครับ ราคาบ่ได้สูงหลายนะครับผม นี่เบิ่งลูกสาวอายุประมาณ 6 เดือนนะครับ นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับ ยืนทางบ้านเพิ่นเบิ่งจักมื้อในลูกเด้อ นี่ครับ มีแต่ก้มกินนะครับ เมื่อใดบ่เคยได้ถ่ายรูปงามๆ นำเพิ่นจักเทื่อนี่ครับ โตดีนะครับผม เบิ่งครับ นี่ โคมเนี่ยไปในราคา 20,000 นะครับ มื้อนี้ 20,000 ถ้วนๆ นะครับ ลดแล้วลดอีกนะครับ 20,000 ถ้วนๆ ก็ยังส่งฟรีให้ 200 กิโลอยู่นะครับผม กำลังก็ส่งให้คือเก่าล่ะครับผม โคมที่สามนะครับ เป็นแม่ลูกเมียกันครับผม นี่ สายนวลอีกโตนะครับ แม่ลูกเมียส่วนสูงแม่ 140 ติดจ่อยจักหน่อยนะครับผม ติดจ่อยจักหน่อย เรื่องเสือกเริ่มดีขึ้นนะครับ จับได้เนี่ย เริ่มหัดจับจูงได้นะครับ แต่คันไปนำหมู่นำฝูงก็บ่มีปัญหาครับผม ไผได้ไปเลี้ยงว่าแม่นงัวดื้อนะครับ งัวติดฝูงพร้อมนะครับผม บ่เคยหนีฝูงจักเทื่อ นี่ งัวลูกแรกบ่เกินลูกสองนะครับผม ยังสดๆ อยู่นะครับ แค่เพิ่นติดจ่อยซื่อๆ นะครับ เอาไปเลี้ยง เอาไปขุนเอานะครับผม งัวโตใหญ่นะครับ งัวโตใหญ่ โครงใหญ่ โคมนี่ไปในราคา 18,500 นะครับ 18,500 นะครับ นี่ หรือท่านใดอยากยกไปนะครับ จากราคา 56,500 ผมเอานำแค่ 53,000 นะครับ 53,000 นะครับ ได้งัวหกโตนะครับผม ได้งัวหกโต เป็นตัวแม่ห้าตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ไผอยากยกชุดนวลนะครับ ไผอยากยกชุดนวลก็บ่ควรพลาดเลยนะครับผม ไผอยากเอาไปตั้งฝูงตั้งคอกตั้งฟาร์มใหม่นะครับผม ได้ตัวแม่ตั้งห้าตัวนะครับ มีแต่ตัวดีๆ นะครับผม มื้อนี้มาเปิดสายนวลให้นะครับ สายนวล พอตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งหลุดมัดจำมานะครับ 53,000 ครับผม ยกไปหกตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาแยกผมก็แจ้งไว้แล้วเด้อครับผม ต่อไปครับ เป็นผู้นะครับผม เป็นผู้ แม่ลูกผู้ครับผม งัวลูกสองนะครับ นี่ แดงๆ ครับ แดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ส่วนสูงแม่ก็ 140 นะครับผม เป็นแม่ติดลูกกระทบนะครับผม แม่แดงโบดอย่างดีนะครับ แดงโบดอย่างดีเลย เบิ่ง นี่ลูกชายครับ ลูกชายอยู่ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ นะครับนี่ เบิ่ง จ่ายลูกดีครับ จ่ายลูกดี ผมนี่ 22,000 นะครับ 22,000 แล้วก็แม่ลูกผู้ดำครับ ความสุดท้ายนะครับ แม่ลูกผู้ดำ แม่ลูกงัวลูกสอง ส่วนสูง 138 นะครับ เนื้อหนังดีครับผม กินเก่งพร้อมนะครับ เบิ่ง กินเฟี้ยง กินหยังเก่งแฮงครับ กินเก่งทุกแนว ข้าวโพดก็กินเป็นนะครับ กินเป็นทุกแนว ผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เป็นทางเลือกได้นะครับ งัวกินง่ายอยู่ง่ายครับ งัวไทยกลางบ้านเฮา นี่ลูกชายอยู่ประมาณ 5 เดือนนะครับผม คมนี่เอาไปได้ค่า 18,500 นะครับ 18,500 ลดแล้วลดอีกนะครับ มักโคมใดสนใจโคมใดก็โทรมากันครับผม 0843211599 นะครับ มื้อนี้มีให้เลือกอยู่ห้าโคมนะครับ เลือกแบบจุกๆ ไปเลยนะครับ มักแบบใดสนใจแบบใดปรึกษากันดีๆ ครับ คนในครอบครัวให้มักนำกันนะครับ จั่งโทรมานะครับผม ไกลๆ บ่เกี่ยงครับ ส่งให้ได้เบิดนะครับผม บ่เคยขอเงินก่อนจักบาทนะครับ บ่เคยขอมัดจงมัดจำให้มันยุ่งยากนะครับผม งัวเข้าคอกเข้าหลัก ถึงคอกถึงมือท่านแล้ว ค่อยจ่ายเงินกันเทื่อเดียวนะครับผม ใจซื่อใจพ่อพี่น้องไปเลยครับ งัวราคา 10,000 กว่าบาทนะครับ ถึงบ่เกิน 20,000 น้อยๆ นี่ มันมีราคาขนส่งเข้ามานำนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ให้เข้าใจนำนะครับผม ไกลๆ เฮาก็ไปส่งให้ได้หมดนะครับ คันไกลกันหลายก็ คันไกลมันไกลกันหลายสิได้ขอค่าน้ำมันกันนะครับผม คันบ่ได้ไกลกันจนน่าเกลียดอีหลี ผมก็ยืนราคาให้นะครับ เฮาประกันตำหนิให้ทุกโตครับผม ขาทกขาถอนนะครับ สวงสุดสวงด้วนนะครับ หางดอกนะครับผม เฮาประกันตำหนิให้พ่อแม่พี่น้องที่เอาไปเลี้ยงต่อก็บ่ต้องกังวลใจไปนะครับผม บ่ต้องกังวลใจไป เฮามีการซื้อขายมีประกันให้พร้อมนะครับ บ่ได้ขายถิ่มๆแล้วๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ครับผม มักโคมใดสนใจโคมใดโทรมาเว้ากันครับ 0843211599 นะครับ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ